ได้ยังคะ พร้อมนะคะ
เก่งมาก
อ่ะพี่ออฟไปเลยค่ะ
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เปิดตัวทั้งสองคอลเลคชันเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยบอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยนะคะ ไม่คิดว่างานครั้งนี้จะได้รับการตอบรับที่ดีมากขนาดนี้เลยค่ะ
ครับทราบว่าแบบว่าแบรนด์เนี้ยมีการแบบว่าเขาเรียกว่ามีคนแบบว่ารักมากมายเลยมันเป็นยังไงบ้างครับในแต่ละบูธมันจะเจออะไรบ้าง
ในแต่ละบูธนะคะในวันนี้เนาะก็จะเจอสินค้าหลากหลายแบบเลยเนาะอย่างที่บอกกันว่าจะมีทั้งสินค้ากลุ่ม Novelty กลุ่ม Consumer Electronics นะคะแล้วก็กลุ่มของ Mobile Accessory บอกเลยว่าวันนี้ที่ใครได้มาเนี่ยรับรองเลยว่าได้ช็อปได้พกกลับไปแน่นอน
มีล่ะครับวันนี้มีความประทับใจตัวการ์ตูนของดิสนีย์ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
คือจริงๆวันนี้มาในธีม Stitch แต่จริงๆชอบทุกตัวในดิสนีย์เลยครับผมซึ่งรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้ร่วมงานนะผมก็อยากขอบคุณคุณคุณกวางนะครับผมที่แบบเชิญมางานนี้ครับผมซึ่งจริงๆมินชอบดูดิสนีย์มากครับผม
ครับ ครับแล้วเขาเอามาทำเป็นของสะสมเป็นของที่ระลึกเงี้ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเราสะสมอะไรเป็นพิเศษไหม
อ่าใช่ คือจริงๆผมมีอ่า Stitch แล้วก็พวกเป็น figure ที่มันเกี่ยวกับอ่าอ่า Toy Story หรือว่าเป็น Spider-Man อะไรคือจริงๆแบบเป็นคนชอบเก็บมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
เออ
แบบว่าก็มีอยู่ที่บ้านเต็มเลย
วันนี้ได้แวะไปดูหรือได้ไปเห็นอะไรยังไงบ้างครับประทับใจอะไรบ้าง
อ่า คือจริงๆยังไม่ได้แวะดูครับผมแต่ เหมือนเขาจะมีเซอร์ไพรส์ว่าจะมีอ่า Stitch ที่สร้างแบบความสูงประมาณร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับผมก็รอดูรอดูเหมือนกันผมตื่นเต้นมาก
สำหรับใครที่มาในงานนี้จะมีอะไรสำหรับคนที่มามามาซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบสต๊งสแตมป์หรือมามาชมอะไรอย่างเงี้ยจะมีอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ในงานนี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นมากมายเลยที่เราจัดให้เนาะแล้วก็จะมีเอ่อสินค้าหลากหลายแบบที่เอ่อไม่ได้เห็นที่ไหนก็ต้องบอกว่าต้องมาพบและสัมผัสกันในงาน ดี ที เอ็กซ์ ที่นี่เท่านั้นค่ะ
ครับมีในฐานะที่เราเป็นแฟนตัวยงของ Stitch เลยอยากจะฝากเชิญชวนแฟนคลับหรือคนที่สนใจอยากมาร่วมงานหรือมาเป็นนักสะสมเหมือนเราเชิญชวนหน่อยครับ
ครับผม ครับผมก็อ่าอยากเชิญชวนทุกคนครับมางานนี้นะครับผมซึ่งถือว่าอ่าได้ย้อนวัยวัยเด็กแล้วกันแล้วก็อ่า สามารถมาเลือกจริงๆมันมีอ่าเคสแบงค์ด้วยนะครับผมก็สามารถแบบว่าใส่เคสแล้วก็เปลี่ยนเคสได้ทุกวันเลยนะครับผมก็อยากเชิญชวนนะครับงานมีตั้งแต่วันที่สี่จนถึงวันที่เจ็ดนี้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
พี่บอลมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอยากจะเชิญชวนหรือใครที่ชื่นชอบในตัวการ์ตูนอะไรเงี้ยอยากจะให้มาชวนแล้วชมเผื่อจะมีเซอร์ไพรส์ในแต่ละวันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะอยากเชิญชวนให้ไม่ได้ให้ได้มาเห็นจริงๆเนาะกับคำว่า Stitch หนึ่งจุดแปด เมตร อันนี้บอกเลยว่าเป็นการเอ่อทำตัว Stitch กับดอกไม้ที่คงสภาพไว้เหมาะมากๆเลยบอกเลยว่าไม่ได้เห็นที่ไหนที่นี่ครั้งแรกในประเทศไทยเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวภาพนิ่ง insert นะคะ
อ่ะเดี๋ยวมองมองตรง insert กับภาพนิ่งหน่อยนะ
แต่พี่ไม่ปิดก่อนนะ
ครับ
ทำกล้อง
ข้างล่างครับ อ่ะกล้องนี้ต่อครับกล้องนี้นะโอเคหนึ่งสองสาม กล้องนี้ต่อครับ
แต่ฉันไม่อยู่ฝั่ง เอากล้องส่วนใหญ่ฝั่ง มีกล้องไหนอีกไหมครับ
กล้องนี้จ้า
โอเค กล้องน้องบิวตี้
กล้องสติ๊กค่ะ เอาเหมือนเนาะเอาไม่เหมือนเนาะโอเคโอเค
สติ๊กจะ
เหมือนไหมไม่เหมือน
โอเค
เขามาเพื่อมีนเลยเนี่ยเขายอมไม่ไปงานอ้ำพัชราภาเพื่อมีนเลย
จริงเหรอ
อยู่เพื่อเธอเนี่ยนะ
โอเค
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวมีนอยู่ก่อนมีนอยู่สัมภาษณ์แป๊บ